สวัสดีจ้าพี่น้อง ยามแลงเหมือนเดิมทุกประการ ไปตลาดมาก็ได้แนวมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งจักหน่อย ได้พรมพี่น้อง ได้พรม ได้ของใช้หลายอย่างเด้อพี่น้องค่ะ ทักทายกันนำจ้ะ อีหล่าเปิดไฟให้แม่แหน่ นุ้ย เปิดไฟให้แม่แหน่ เปิดไฟข้างบนน่ะ เออ เปิดเลย นั่นละ เปิด เปิด
อยากไลฟ์ด้วย
เออ เปิดห้องนั้นนำ เปิดห้องนั้นนำ เออ
ไลฟ์ด้วย ไลฟ์ด้วย
นั่งลง นั่งลง พี่มานั่งพี่ นั่งข้างหลัง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ไปธุระธุรังมาค่ะ ไปหลายหม่องพี่น้องเอ้ยนะคะ ไปได้อันพรมมา
เนาะพี่น้องเนาะ
เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่ามา ลูกสาวก็อยากอันนั้นนะ หวัดดีค่ะ ยังหวัดดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปได้พรมมา อู้ พรมหลายสี สิมาเฮ็ดกระเป๋าเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เฮ็ดกระเป๋า เฮ็ดกระเป๋า
เฮ็ดกระเป๋าน้อยๆ บ่แม่นกับแบบ ไม่ใช่กระเป๋านี้นะ มันไม่ใช่ แม่หนูอยากพายกระเป๋าอะ แบบกระเป๋าเหมือนไปนะ
กระเป๋า มาเฮ็ดกระเป๋า ไปเอาอันถุงกระเป๋านะมา ไปเอากระเป๋าพรมมา ที่แม่เฮ็ดกระเป๋าไปเอามาให้
ไม่ใช่กระเป๋าไอ้
เออ ได้หลายสีนี่ ไปจัดเต็มมา ไปจัดเต็มมาจ้า เป็นจังได๋พี่น้อง มันคือบ่ได้พี่น้อง ตะกี้หาซื้อว่าซั่น หาซื้อยากพี่น้องเด้อ มารอบนี้ โอ้ ได้หลายสีพี่น้องเอ้ย ได้หลายสี เออ พรมเฮานะคะ นี่มีสีหลายอย่าง สวัสดีนะคะ โอ้ย อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด มันแม่นตัวนี้บ่ บ่แม่น มันมีอีกอันนึง มีอีกถุงนึงที่แม่ถักกระเป๋าน่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปได้พรมมา มาถักก่อนบัดนี้เจ้า บ่แม่น โอ้ย มันมีอีกถุงนึงอยู่ บ่แม่น บ่แม่นแท้ๆ นะ มันมีอีกถุงนึงลูกหล่า มันมีอีกถุงนึง
ใส่เข้ามาอีกถุงนึงนะ
อันนี้อีหยังเนาะนี่ เนย
มันอยู่สาย มันมีแค่สองถุง จำได้
หรือว่าอยู่ข้างบนเหรอ
แม่ แม่อยู่ข้างบนเหรอ
ไปเอายาดมมาให้แม่เลย ได้อันเดียวบ่
เออ
จ้าละว่า บอกหลายเทื่อจ้า จ้าละว่า เออ เว้าม่วนๆ ละว่า เว้ากับผู้ใหญ่ก็ได้ นี่ก็ไปได้หยังเนาะ แนวอัน มาเฮ็ดสีผมว่าซั่นว่า พ่อใหญ่ว่า ของแม่ญิงลาวมาย้อมเอง แม่เดือนว่าสิย้อมแล้วบ่ได้ย้อม แนวอยากได้ก็ไปได้มาแล้ว น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น กับครีมอันนวดผม โอ้ บ่แม่น เว้าผิด ครีมอันหยัง บำรุงผมพี่น้อง บำรุงผมไปได้มาแล้ว อันนี้ก็ไปได้อันแนวอันเขียนขอบตามา เขียนขอบตาอันละ 10 บาท เออ อันละ 15 บาทแหม แต่ว่าขาย เฮาไปซื้ออยู่อันร้าน 20 บาทนะ มันอันละ 10 บาท แนวเขียนขอบตา ซื้อมาไว้ซื่อดอก ซื้อมาไว้ แล้วก็ไปได้อันซอเขียนคิ้วมาอีกพี่น้อง ซอเขียนคิ้วพี่น้อง ใช้บ่เป็นนะ มันเป็นแบบใดเนาะ งงเด้ว่าเขียนแบบใดเด้หมู่เจ้า เออ ใช้บ่เป็นนะบัดนี้ เอามาเฮ็ดแบบใด ใช้แต่อันนี้ปัดขึ้นละแม่นอยู่ หลายอันหลายอย่างเลยพี่น้อง ใช้บ่เป็นก็ซื้อมาไว้ อันนี้นะใส่อันผมพ่อใหญ่เพิ่น โคโรโคโรนเนาะจ้ะเนาะ ของใช้ ของใช้ของสอย แนวอันใส่ผมลาวนั่นล่ะ นี่ ซื้อ หว่างแลงหว่างบ่ายพากันไป อีหล่าเอานี้ไปใส่ขยะให้อีแม่แน่ เร็วๆ คุณลูกจ๋า จ๋า ฮะ บ่ บ่ แม่อิ่มแฮง โอ้ย อิ่ม อิ่ม บ่มีท้องไส้เลย อันนี้เอาไว้ถูหลัง เอาไว้เป็นไม้ถูหลังพี่น้อง ไม้ถูหลัง แกะออกก่อน มันเป็นใยบวบเนาะจ้ะเนาะ เป็นใยบวบพี่น้องนะ เป็นใยบวบ ไว้ถูขี้ไคลนำหลังนำหยังเนาะ เป็นใยหมากบวบ ดีหลาย ดีคัก ได้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมาแล้ว เอาใส่บำรุงผม บำรุงผิว เฮ็ดเป็นออยล์ฟูลลิ่ง เฮ็ดเป็นกินมื้อละ 1 ช้อนชานะ ดีแฮง ใส่ผม บำรุงนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะทุกคน นะ ผมกับหลายสีแฮง โอ้ จัดเต็มเลยจ้ะมื้อนี้ ว่าสิเอาสีคะกันนะ มันบ่มี มันมีม้วนเดียวพี่น้อง มันมีม้วนเดียวสีคะกันแบบนี้ ม้วนหนึ่งมีสองสีสามสีแบบนี้ มันบ่มี มันเบิด 50 บาทนะคะทุกคน ม้วนนี่ อันนี้นะ อันนี้บ่ได้ค่าสีเพิ่นเนี่ยเป็น 45 บาทอะ ม้วนหนึ่ง 45 บาท ก็ซื้อเอาแบบนี้ละดีกว่า เฮาไปสั่งในลาซาด้ามันก็ถูกกว่ากันอยู่ดอก แต่ว่ามันคือว่าล่ะ ค่าส่งอีกเด้อพี่น้อง ลาซาด้าเขาคิดค่าส่งอีกนะทุกคน คิดค่าส่ง แต่ว่าช้อปปี้นี่โอเคอยู่ ช้อปปี้มันรวมได้ แต่ว่าลาซาด้านี่สาวเดือนซื้อแบบว่าซื้อเจ้านี้เขาก็ส่งเป็นเจ้าเป็นล็อตเป็นล็อต ความหมายมันบ่ได้รวมให้เฮา หมายถึงว่าเฮาซื้อเจ้านี้มารวมกัน 10 ชิ้น 20 ชิ้นนี่คือมาส่งทีเดียวนี่ มันไม่ใช่ทุกคน มันเป็นเจ้า เจ้านี้สีลายสีแบบนี้ ไปซื้อเจ้านี้สามม้วน มันก็ส่งสามม้วน แล้วมันคิดราคาค่าส่งนะ 35 บาท 45 บาทบางที บัดนี้จักเจ้าละหมู่เจ้า ข้อยซื้อหลายเนาะ ลางเทื่อก็ซื้อเกือบ 10 กว่าม้วนจั่งซี้แหม สามสี่เจ้า เสียค่าส่งอยู่ประมาณ 3 4 12 100 กว่าบาท <laughs> เกือบ 150 พู้นล่ะไป แต่ว่ามันช้อปปี้มันเสีย มันแบบมันรวมไงทุกคน มันรวมค่าส่ง หรือมันส่งฟรีนี่แหละนะ ช้อปปี้นะ อันนี้ก็ได้ เม้ามอยสู่กันฟังนะคะ บัดนี้อันสีนี่แหละมาสีเดียวหั่นล่ะ มาแกมหมู่เพิ่น อันที่มักหลายคือสีนี่ล่ะพี่น้อง มักแฮงกับสีเนี่ย สีชมพูน่ะ มัก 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 วันนี้รองลงมาก็แม่นสีนี่เด้อพี่น้องเอ้ย สีนี้ก็สวยนะทุกคน สวย ไปจัดมาแบบเต็มๆ เลย คันแม่นว่าถักก็ประมาณ 2 เดือนพุ้นละเจ้า งานอดิเรก <laughs> แบบยาวๆ เด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ จักม้วน หลายม้วนเด้พี่น้องเอ้ย 2 เดือนเนี่ยว่ะ นั่งถักอยู่เนี่ยแหละจนตาลาย ถักไป งานว่างของเรา นะคะ ของใช้ของสอย โดนๆ จั่งได้อันออกไปซื้อก็จัดมาแบบนี้ล่ะหลายๆ อย่าดื้อ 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 ออกไป ไป ออกไป ออก อันนี้เป็นหยังเนาะ คือขาดเนาะนี่เนาะ คือขาดเนาะ ผู้ใดมาเฮ็ดหยังเนาะ กล้องผม บ่ได้ใส่โดน กล้องผมฮองเฮา <laughs> กล้องผมฮองเฮาบ่ทันได้ใส่โดนเลย สวัสดีทักทายกันนะคะ พี่น้องป้องปายนะคะทุกคน บ่ได้ใส่โดนเลย กล้องผมก็ได้ สีรุ้งนะคะทุกคน มีหลายสี กล้องผมฮองเฮา กล้องผมฮองเฮา สวัสดีหกท่านนะคะ สวัสดีเด้อพี่น้อง ยามมื้อแลงคือเก่าคือเดิมเหมือนเดิมทุกประการ โอ้ ไปหาจั่งใดก็บ่เห็น พรมทักสาวเดือนไปหาจั่งใดก็บ่เห็น ให้ลูกสาวหาให้ มันมีเข็มมีด้าย มันมีแค่นั้นบ่ลูก เอาถุงละมาเบิ่ง เอาถุงมาเบิ่ง มันเบิดแค่นี้ติ
ใส่
เอามาถุงเขียวนะ ถุงพรมบ่นะ แม่นบ่ มันมีแค่นี้บ่ มันมีอีกบ่ บ่ บ่เอา แม่สิเบิ่งในนี้มันมีบ่ มันจะเอาไว้ โอ้ ถุงนี้อีหลี ถุงนี้อีหลี เอาไว้เด้อนะ พรมนะ เอาไว้ นี่ ถุงนี้อีหลีทุกคน บ่เฮ็ดบาป มีเข็มเรียบร้อยนะทุกคน พร้อมที่จะเย็บ พร้อมที่สิเย็บแล้วเด้อ แต่ว่าพรมมัน ค่ำค่ำยามใด ก็ไว้แลนไปหม่องเก่า โอ้น้อน้ำตาผู้สาว ต้องยาวๆ หัวใจของคน กระเป๋าใหญ่ กระเป๋าใหญ่
ไอ้ได้มากเลย
กระเป๋าใหญ่
ไอ้ได้ เนี่ย ได้
เอาสีหยังใส่เนาะพี่น้อง จั่งงาม
Why? Why she buy when you not like?
What she speak?
You don't like?
ต่อพรมก่อน ว่าสิทัก ว่าสิแซมเปิลเบิ่ง
Spicy, I eat me too much.
I not yet.
You go on the room นะ
Huh?
Thank you so much.
On the room?
No.
Yeah.
อ่ะ Take for on the room after I make for she take care me. You go on the room now นะ โอเค Can look movie. นุ้ยเอากรรไกรมาให้แม่แน่ กรรไกรเอามาให้แม่แน่ลูก แม่จะตัดด้าย ขี้ด้าย เอามาให้แม่แน่เร็ว มาให้แม่แน่อีหล่า เออ เก่งแท้ ไปเบิ่งหนังรอแม่เด้อ เบิ่งหนังผี ถ้าไม่เบิ่ง เออ เปิดเบิ่งหนังผีรอตัวลูก นี่นะคะ แม่เดือนจะไป เสียไปทักข้างบน ข้างบนบ้าน เอาไว้ก่อน ไว้ก่อนเนาะ เลยบ่เห็นหุ่ง อันนี้ก็ซื้อมาได้เป็นอันคนนี่ก็ได้ แต่ว่าบ่ได้ถักดอกอันนี้ บ่ทันได้ถักเอาไว้
Same what?
ถักกระเป๋าใบนี้ให้มันแล้วซะก่อน
What?
ค่อยเว้ากันใหม่
Friend you what name?
นะคะ
Olli.
ค่อยพูดกันใหม่
No, friend you ปุ้ยน่ะ
Yeah, Olli. Oliver.
No.
Oi. Yes.
And I know him here.
Ah.
แสงมันปลิวแผ่วพลิ้วพนา ใกล้ค่ำยามสนธยา ไหม อ่ะค่ะ Please, please, you come here. อันนี้เอาไป อันนี้เอาไปไว้ให้พ่อลูก เก่งมาก อันนี้ของพ่อนี่ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยค่ะ ไป ไป เดี๋ยวแม่ก็ขึ้นไปแป๊บนึง เดี๋ยวขึ้นไปนะคะ จักหน่อย คมเข้ม สีสันสวยงามอร่างช่าง มื้ออื่นสาวเดือนสิจัดเนาะจ้ะเนาะ สิจัดนะคะ ถักมื้ออื่น ถักมื้ออื่นพี่น้อง จวดๆ นะคะ ทุกคน งานอดิเรก งานบ้านงานเรือน แม่บ้านแม่เรือนของเฮาเสร็จแล้วก็งานอดิเรกก็มาถักไหมพรมนะคะทุกคน นะคะ ยามเวลาว่างๆ งานอดิเรกของสาวเดือนนะคะ กระเป๋าก็ยังถักบ่ทันแล้วนั่นแหละ ก็สิเฮ็ดให้มันแล้วเนาะจ้ะเนาะ เสียดาย อยากเฮ็ดให้แล้วกระเป๋าลูก อันนี้เอาไปถิ่มให้แม่หน่อยนะ
ให้เห็นมันแล้วอะ อย่าทิ้งหนูไปข้างล่างนะ หนูเห็นพ่อบ้านทิ้งหนู
โอเค เพิ่นย้านแม่ถิ่มเพิ่น ย้านแม่ไปปะเพิ่นเด้ แม่ซื้อแหนบมาเลยอีหล่า ลกหงอกให้แม่เด้อ <laughs> แม่ซื้อแหนบ ให้พ่อซื้อแหนบมาให้ พ่อใหญ่เราซื้อแหนบมาให้เลย บัดนี้ให้เพิ่นลกหงอกให้ ที่จริงก็ย้อมก็ได้อยู่ดอก บ่ทันได้ย้อมพี่น้อง ย้อมก็ได้อยู่ แต่บ่ย้อม มันมีอยู่น้ำยาย้อมผม แต่บ่ย้อม เพราะว่าเข็ด เพราะว่าหลาบ มันเคยย้อมมาแล้วเนาะ หัวสาวเดือนนี่เคยย้อมมาแล้ว ผมมันแพ้แม่พี่น้อง ผมนี่ขาดเป็น โอ้ย เว้าง่ายๆ น้ำยามันกัดเนาะ มันขาด มันอันนี้เลย หลุดร่วงไป โอ้ย เกือบสิเบิดหัวหมู่เจ้า เขาเว้าง่ายๆ กับมันแพ้น้ำยานั่นแหละทุกคน แพ้น้ำยา แพ้น้ำยาย้อมผมนะคะ ไคแต่ว่ามันฟื้นจักหน่อยเนี่ย มาใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะทุกคน ทาเช้าทาแลง ยามเวลาคือเฮาคิดอยากทาก็ทาไปเลยนะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นดีอีหลีเด้พี่น้อง ดีอีหลีนะคะ อ่ะบัดนี้มื้ออื่นก็สิจักดอกไหมพรมเฮา ไหมพรมเฮาสีสันสวยงามเนาะจ้ะเนาะ มักแฮง เฮ็ดกระเป๋ามันแล้วซะ นะคะ บัดนี้เฮ็ดกระเป๋าผืนนี้แล้วก็สิเฮ็ดกระเป๋าพายไว้ถ้าใส่อัน เครื่องสำออกสำอางเวลาเฮาพายไปธุระธุรังพอเฮ็ดเสร็จละใบหนึ่งละ นะเฮ็ดใบหนึ่งแล้วแล้วก็ยัง สิเฮ็ดไว้ถ้าใส่อีกใบหนึ่ง นะคะ เพราะว่าใช้เวลาว่างหั่นล่ะ เก็บเมี้ยนจักหน่อยก่อน แสงริบหลิ่วแถวทิวพนา คำยำสนธยา อันนี้ก็ทั้งกินทั้งทาทั้งใส่ผมนี่ก็ ประมาณเดือนกว่าอยู่ดอก200กว่าบาท ประมาณเดือนกว่าพี่น้องประมาณอันนี้ราคาประมาณ230กว่าบาทนี่แหละ อันนี้มันจักเท่าไหร่นี่250มิลลิลิตร250มิลลิลิตร น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 100% สาวเดือนใช้แต่ยี่ห้ออันนี้ล่ะพี่น้องบ่ได้ใช้ยี่ห้ออื่น นะคะ ใช้ยี่ห้อเดียว เอาบัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้า พบกับสาวเดือนในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆรับชมคลิปพี่น้อง เอาไหมพรมมาให้เบิ่ง งานอดิเรกของแม่บ้าน จัดไปมื้ออื่นพุ่นละจั่งสิถักนะคะถักไหมพรม นะ หลังจากที่เราว่างจากการ ทำงานแม่บ้านแม่เรือนแล้วก็มานั่งเฮ็ด นะคะ เอาบัดนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องไลฟ์นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราเอามันไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าขอแค่เราไม่ลืมให้อาหารมันก็พอ หมาเปล่าๆมันก็จะตายนะ เอาล่ะตอนนี้เราใช้กระดูกของเราฝึกหมาได้แล้ว นี่นะ โอเคมันได้ผล มันจะไม่โจมตีหมาจิ้งจอกอาร์กติกแล้วใช่ไหมเราทำได้แล้ว เยี่ยม ใช่เรามาเก็บมันไว้ในบ้านนี้กัน ฉันจัดการมันเอง ถ้ามันเข้าไปแล้วมันจะได้อยู่ในบ้านหลังใหญ่ๆได้สบาย มันเข้าไปแล้ว เจ๋งมันทำอะไรก็ได้ตามใจเลยในบ้านนั้นมันมีความสุขนะ ใช่มันจะมีความสุขนะนายพูดถูกจริงๆแต่การที่เราไม่มีน้ำเลยมันแย่นะไม่รู้ว่าเราจะรอดได้ยังไงฉันว่าเราจะต้องอยู่ด้วยตัววัวเห็ดไปก่อนนะฉันว่าเราอาจจะต้องกลับไปขุดบล็อกกันต่อนะไมกี้
Yeah.
You for shower?
อ่ะ อ่ะ ไป อ่ะ ไปเลย
มันสร้างความเสียหายเยอะมาก ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น แค่ระวังการโจมตีของมันก็พอ โอเค ไมกี้ เราทำเหมืองกันต่อนะ
โอ้
เดี๋ยวนะ เจ้าหมาน่ะ ช่วยมันด้วย โอ้ ไม่นะไมกี้ ฉันติดพิษเข้าแล้ว โอ้ โอ้ มันเยอะมากเลย พิษปลาปักเป้ามันร้ายแรงมากนะ เดี๋ยวนะ เจ้าหมามันออกมานานแค่ไหนกันนะ ต่อหรือเปล่า เราต้องหาที่อื่นด้วยแล้วกันนะ โอเค ได้ เราออกข้างนอกได้ เราจะทำลายกำแพงละ โอเค ไมกี้ เราลุยกันต่อ โอ้ เอ๊ะ ไม่เลวนี่ นี่คือแร่ก้อนที่สองของเรา ขุดไปเรื่อยๆ จนจบเลยนะ ฉันว่าเราต้องการน้ำที่สุดแล้วตอนเนี้ย โอ้ เดี๋ยวก่อน เอลเดอร์การ์เดียน มากำจัดมันกัน
นี่ เจอนี่หน่อย
มันแกร่งมากจริงๆ นะ
ใช่
อะไรนะ ไม่มีทางนะ
เอาจริงเหรอ
เอลเดอร์การ์เดียนมันฆ่าฉัน แล้วเข้าไปข้างใน
เข้าไปข้างใน
ไม่ยุติธรรมเลย แกร่งไปมาก
หน่อย
ฉันมีชั่ว อดทนไว้ แกโจมตีเพื่อนฉันงั้นเหรอ ทำได้แล้ว โว้ว
ฉันตายอีกแล้ว
แกเลือกนายเงือกเก่งโหดมาก
ใช่ของฉันเละเทะไปหมดแล้ว
โอ้ของฉันด้วยเราต้องจับมันหน่อยละ
เฮ้ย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 
ระวังเจ้านั่นไว้นะ ถ้าเข้าไปใกล้มากมันโจมตีเราแน่ เอาละกลับมาทำเหมืองกัน
ได้เลย
โอ้โลมา
โลมางั้นเหรอ
อยากช่วยมันจริงๆนะ น่าสงสาร ถ้าไม่มีน้ำมันก็ได้แค่ดูแบบนี้แหละ ไม่แน่เราอาจหาน้ำได้นะ
ใช่เร็วเข้า
เราไม่ต้องการอะไรมากเลย
ไม่เอานะขอละ
น้ำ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 
ไม่มีน้ำเลย
ไม่นะเราทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะโลมาก็น่าสงสาร
ฉันตายอีกแล้ว
แย่สุดๆ ถ้าฉันไม่ทำน้ำหกแต่แรกคงดี ฉันพยายามจะเอาน้ำไปใส่บล็อกลูกบล็อกอยู่มันก็หายไปเลย ฉันน่าจะระวังแล้วใช้บล็อกเต็มๆแต่แรก เดี๋ยวนะ มันบอกว่ามีสัตว์ประหลาดกำลังมา
อะไรกันเนี่ย
โอ้เอาที่ เฮ้ย โอเคฉันจะซ่อนละไปที่ต้นไม้เลย
ฉันตกอีกแล้ว
ไมกี้ฉันซ่อนอยู่นะ
โอ้ฉันตกอีกแล้วไม่เอานะ
นายโอเคไหมนะ
ไม่โอเคเลย
เดี๋ยวนะดูมันแย่มากฉันโดนสนามนรกความเร็วอะ
มันไม่ดีเลย
แค่ต้องมาช่วยฉันนะไมกี้
โอ้ย
ฉันจะซ่อนเอง
หยุดนะ
ฉันกลัวว่าฉันจะเผลอไปทำร้ายสัตว์ในฟาร์มของเราเข้านะสิ
ฉันตกอีกแล้ว
โอ้ไม่นะฉันตายแล้ว
คืนที่หมดน้ำนะเจเจ
โอ้มันหายไปแล้ว เราเสียของที่สำคัญไปเยอะเลยรวมถึงฟาร์มของยาที่เราขุดด้วย โอ้หมาที่น่าสงสาร ผมเริ่มชอบเราแล้วชิโร่ทำไมต้องเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะทำเสียไปหมดนะ ก็นะเราอาจได้รับผลกระทบเยอะ แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมแพ้นะไมกี้ตอนนี้พวกเรายังได้ทรัพยากรเกี่ยวกับน้ำจากบล็อกนั่นอยู่ มันติดน้ำมันอัปเกรดไประดับถัดไปนะ เราจะทำลายบล็อกไปเรื่อยๆเลย น่าจะทำกันต่อแต่หาทางพิเศษในชิ้นอื่น
ฉันทำอีเตอร์ตกให้หายแล้วอีเตอร์อันนี้จะสร้างลูกๆโอ้
เดี๋ยวทำไมฉันรู้สึกว่ามีของขวัญให้นาย
ฉันไม่มีอีเตอร์เลยรั่วหรือว่าก็ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่เลย
เอานี่ไป
ขอบคุณนะมันช่วยได้จริง
ช่วยด้วยเหรอเอานี่
ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดี
ยังไม่เจอน้ำอีกเหรอ น้ำมันมีค่ามาก
ต้องเยอะจังฉันรักการให้มาก
ด้วย เปิดเลย โอ้ เดี๋ยวนะ นั่นมันใช่เต่าหรือเปล่า
เจ๋งเลยมันน่ารักมากเราต้องปล่อยมันหรือเปล่า
ก่อนอื่นเราตกลงก่อน หลังจากนั้นมันอาจจะฟักตัวก็ได้นะ หรือว่าต้องรอให้มันตายนะ
อาจจะใช่ได้หรือยังแบบนี้
ฉันจะวางไว้ตรงนี้ล่ะ
น่ารักจัง
ฉันบอกว่าไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะ งานที่สองของปีนะคะ ที่นครสวรรค์นะคะ
นี่แหละ
มาขุดกันต่อ
ได้ฉันจัดการเองฉันทำเองได้ เยี่ยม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 
ฉันอยากได้อัปเกรดเร็วๆจริงๆนะ
ใช่เราทำงานกันหนักมาตลอดเลยนะ
เจ๋งเปิดดูสิโอ้ว้าว
มันคืออะไรเหรอเจเจ
ได้แล้วล่ะ
น้ำเหรอ
ใช่ มีน้ำสองถังพร้อมปลาแซลมอนและปลาคอดแต่ว่าในนี้มีน้ำให้เราด้วยนะ
เจ๋งมากพิเศษเลย
ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเรามาทำที่เก็บน้ำกันนะแต่ที่ไหนดีหรอ
จะน้ำอีกเหรอ
ฮะ
ขอสันติสักเพลงเราทำไปเลย ต่อเลย
เอ้าใครร้องกับฉันก็ตายนี้
แต่ได้ไงกัน
ใช่เหรอ
ยังไงดี
พี่อยากได้
คงไม่ได้หายไปหรอกมั้ง
ขอสันติสักเพลงเราทำไปเลย
สร้างที่เก็บน้ำใหม่กันเถอะ
โอเค
โอเค ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำพื้นที่เก็บน้ำใหม่จากไม้แล้วกันนะ
ได้งั้นมาใช้ไม้กัน
โอ้โอ้โอ้มันโดนตาย ว้าวซอมบี้ใต้น้ำเกือบโดนเผาตายแล้วนะ มันโดนเผาตายจริงๆ
อะไรนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกโอ้
สวัสดีจ้าซัมซุง
ในถังหรือเปล่า
ทักทายจ้า สวัสดีน้องซัมซุงนะคะ ยามแลงเนาะจ้า
น้ำกันฉันจะเคลียร์มันออกไปนะ ได้แล้ว ดีมากแบบนั้นแหละ เราสร้างมันแบบนี้ได้เพื่อสร้างแหล่งน้ำที่ไม่มีวันหมดดูสิมันกำลังล้นน่ะ
เดี๋ยวนะฉันจัดการให้แล้ว
เอาล่ะฉันจะเทน้ำจากถังน้ำนะเฮ้ยดูนี่สิในถังนี้มีปลาแต่ไม่มีน้ำนะ
ฮะ
เดี๋ยวนะฉันเข้าใจผิดมันใช้ได้นี่
จริงเหรอ
ใช่
เจ๋ง
เอาล่ะตอนนี้เรามีน้ำมากพอเกินใช้แล้วล่ะนะ
ใช่
เดี๋ยวใกล้จะลงแล้วนะน้องซัมซุงค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อซัมซุงมาทักทายสาวเดือนนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า
เวลาสร้างสระน้ำกันแล้ว เริ่มจากด้านล่างนี้ก่อนนะ ดีมาก เจ้าเต่ามันมาทำอะไรตรงนี้นะ โว้
อย่าเข้าใกล้ของมาก
จ้าสวัสดีพี่น้อง มาร้านอาหารมากินกันยำมากินผัดกัน
เจ๋งมาก
ดีนะที่มีน้ำมากขนาดนี้เราทำอะไรก็ได้เลย
แซ่บ จ้ากินน้ำกัน
ว้าวไม่นะฉันตกแล้ว
เจเจ
กินยำกินผัดหมี่เหลืองแซ่บๆจ้า
อย่าทำแบบนั้นกับฉันนะ
เกือบแล้ว
ทำฉันหัวใจวายหมดอะ
ผัดหมี่เหลือง
ตายแล้วเชียว
ฉันก็คิดแบบนั้นแต่ทำแบบนั้นจริงๆนะจริง
เรารอดได้ยังไงกันนะ
กินยำกินผัดหมี่เหลืองแซ่บๆจ้า
โอ้ โอ้โอ้แย่มากอาจจะตายจริงๆก็ได้ นายอยู่ไหนอะฉันจะช่วยคุณนายเอง ใช่ ช่วยฉันด้วยนะ Yes ว้าวฉันรอดมาได้ โอเคไหมอะ ปลาของเราพวกมันคงจะหนีไปได้ แย่จังเกือบเสร็จแล้วนะ
ไม่ค่ะไม่ได้
ที่เรา
พูดกับเพื่อน